บริการล้างเซลล์เกลือ Cleaning Cell Salt Chlorinator by Whirlpool สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการล้างเซลล์เกลือ ด้วยน้ำยาล้างเซลล์เกลือ Cell Cleaner ของทาง Whirlpool กันนะคะ ขั้นตอนแรกทำการถอดกระบอกเซลล์เกลือออก แล้วเทน้ำยาล้างเซลล์เกลือลงในกระบอก หลังจากทิ้งไว้สักพัก ให้ทำการขัดแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด จะเห็นได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้า หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางต่างๆของทางร้านได้เลยนะคะ Whirlpool ผู้ให้บริการสระว่ายน้ำครบวงจร